การผลิตสื่อสิ่งพิมพ์นะคะ นักเรียนได้ทักษะแล้วก็จะนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ยังไงบ้างคะ
ได้ ทำการ์ดค่ะ การ์ดงานต่างๆค่ะ แล้วก็ สามารถเอาไป ทำงานได้ค่ะ ค่ะ แล้วก็สนุกด้วยค่ะ
ค่ะ
งานวันเกิดค่ะ แล้วก็พวกงานแต่งงานบวชอะไรแบบนี้
ค่ะ
สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ เช่น การทำการ์ด งานบวช การ์ดวันเกิด การ์ดงานแต่งอะไรประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
ได้ทักษะในการออกแบบ แล้วก็ได้ทักษะในการใช้ความคิดสร้างสรรค์ค่ะ และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้แก่การทำการ์ดงานบวช การ์ดวันเกิด การ์ดงานวัด แล้วก็ปกหนังสือค่ะ
ค่ะ แล้วคิดว่ารายวิชานี้ได้ปฏิบัติจริง ได้เรียนรู้จริง ชอบไหมคะ หรืออยากให้ครูปรับปรุงหรือแก้ไขอะไรยังไงบ้างคะ
ชอบค่ะ คิดว่ารายวิชานี้สนุก แล้วก็แอปสามารถใช้งานง่าย
โอเค